โอ้ย
โอ้คนดังเนาะ
ดังบ่
จะอยากอายหรือยังนี่
อายเฮ็ดหยัง
ดังบ่ ดังแห้งบ่น่ะแดง
อืม
เขาหูจักเบิดติ
ขนาด ขนาดอยู่ในอยู่ในบขสอุดร
เออ
ยังดึงแขนนายอย่างเนาะ
เออ
อืม
ถามเลขน่ะ
เขาถามเลขว่ะ
ตามเลย
โอ
แท้บจะว่าอยากไปใส่แล้วเดี๋ยวนี้
เป็นจังใดดังแห้งบ่จ้า
ว่า
โอ้ยเบิ่งอยู่ในโรงงานก็
ดังเลยว่ะตอนนี้เนี่ย
แม่นบาทนี่ช่วยบัดนี้
เขาคือหูจักแท้ว่าติ
โอ้แต่ก่อนนี้นะแดงนี่บอกเลขนี่แม่นเลยเหรอครับ
นั่น
บ่ธรรมดาเลยเนาะ
จนเพิ่นไล่หนีจากโค
ปาโธ่
เล่าให้ฟังหน่อยครับทำไมเขาถึงไล่หนีครับเพราะอะไรครับ
เอาบอกทุกงวดทุกงวดเฒ่าแก่
เออ
เจ้ามือหวย
เขาเขาเขาจ้างหนีเลย
จ้างนี้เลย
โอ้บอกบอกเขาแม่นเกิน
เอามาห้ามตัด
เอาสมัยก่อนทำไมไปอยู่บนภูครับ
ไปเกี่ยวหญ้าไปรับจ้าง
อ๋อไปไปรับจ้างเกี่ยวหญ้าบนภูเขา
นี่
คือที่มาที่ไปใช่ไหมนะแดง
แถวเมียงเลย
เออ
เมียงเลย
ครับ แล้วแล้วแล้วทีนี้ไปเอาเลขมาจากไหนทำไมแม่นจังเลยครับ
เพิ่นอันเพิ่นว่าบักหลาเล็ดตวนแท้บักหลาเกี่ยวหญ้าฮอดกลางคืนว่าอันหญ้าสิให้
ผีบ่
ผี ผีบอกครับ
แม่นผีผู้
ผีภูมาบอก
นะ
ผีบนภู
ผู้
โอ้
ทั้งภูก็มีผีบ่น่ะแดง
มีมีครับ
โอ
เคยเห็นปะนาแดง้เคยเห็นไหม
เห็นแต่มันเป็นเงา
โอ้
ผีนี่เป็นเงา
ครับ เขามาบอก เขามาบอกเลยว่า
บักหลาห้อยสี่งวดซ้อนจนเจ้ามือว่าห้อยเขานำหาหัน
กี่งวด มันถือหลายบอกนะแดง เอากินกิน
มันถือกหลายกินก่อน
กินน้ำก่อน
แต่ว่าเราฝันแล้วดิล่ะเมื่อคืนนี่
โอ้ อัน อันนี้คือแต่ก่อนเนาะ ถูกจนย้ายลงมา
จะได้หนีขึ้นมาบ้านเขากัน
โอ้คักแต่ว่า
ปาด
หนีมาอยู่หลักสิบแปด
ครับ
มาอยู่บอกแล้วอยู่หลักสิบแปดไอ้ที่มาบ้านสายผ้ามันมาเจออีกอยู่บอก
เออ
ยังมาดังอีกอยู่ว่าติ
มาดังอีกว่ะ
โอ้ยผมเราจากเลิกล่าแล้ววงการ
อืมกลับมาดังใหม่ซะเนาะ
อืมมัน มันแม่นเกินบ่นะแดง
<laughs>
อย่างนั้นอย่างว่าแม่นมันก็ผิดแต้มสองแต้มมันมันโดด
ขึ้นลงบ่
ขึ้นลงจังสี่นี่
โอ้
แต่ว่าคันผู้ซื้อเป็นติดอิเล่เลย
ถูก
ถูกกี่งวดนี่ครับเนี่ย เคยถูกนี่
ไม่ผมว่าแต่เสี้ยนกบยอมหมดแล้วนะ
โอ้แถวๆนี้ยอมหมดเลย เป็นเลขฝันเหรอครับน้าแดง
บ่เพิ่นไปบอกเอง
โอ้
เพิ่นเป็น
ฝันว่าจังใดงวดนี่
วันนี้เพิ่นว่าอั่น เพิ่นเอาพระให้พระเอ้า
พระพระพุทธรูปอ่ะจ้ะ
พระพุทธรูป แต่ว่าผมว่า เอาอันปู่ ผมก็เคยเรียนศิลป์นะ
อืม
ผมบ่เคยเห็นลายแบบนี้ มันขี้กลัวบ่น้อซั่นดอก
ครับ
เงินว่าซั่นเพิ่นว่า
พระ
อุ้มจนปวดแขน
พระพุทธรูปนี่แหละครับ
พระพุทธรูปกับเอ้า
โอ้ในฝันเนาะ
ให้ตัวใดล่ะ
เอาอันไสล่ะอั่นพศพศ
เขาให้ตัวไหนครับ ตี
สิไล่ได้อยู่พศบ่ ผมไล่พศเป็นเดะคันรุ่นนี้
ครับ
แต่ว่าเพิ่นให้ดีครับ
เป็นตัวไหนครับน้าแดง
ตีเป็นตัวใดหั่นนี่
จักเลา
พศอะไรครับ
บ่เห็นพศ
อืม
อืม
แต่ว่าเลาเก้าผมให้เบิ่งอืม
อืมผม
ตาโตงามงามแต่ว่าเงินเดะเลาว่า บักหลาอย่าไปว่าอั่นตะกั่วบ่แม่น
ครับ
อืมเป็นเงิน
มันเป็นเงินเดะ
บัดน้าแดงมักตัวใดค่ะงวดนี้
จัก ตามผมจุดธูปเห็นจั่งซี้นะ
อืมเป็นตัวใดจุดธูปอ่ะ
ก็ มักสิบสี่อย่าง
สิบสี่
ไปหนึ่ง
ฮะตัวไหนครับ
เอ่อตอนผมจุดธูปนี่ผมก็มักสิบสี่
สิบสี่
สิบสี่
แต่ว่าอั่น
ธูปบ่
เลขธูป
อืม
แต่ว่าอั่นตอนผมสิลงมาผมจอดรถไว้โรงงาน
ครับ
เอ้า เอาพ่อใหญ่เป็นหยังคือเอากบมาให้ผม นี่เด้
ในฝันเหรอครับ
ในฝัน
โอ้เขากบมาให้
เอากบมา ผม
ให้น้าแดงอ่ะ
ผมตีเลขบ่เป็น
กบกับเก้าเลยเนาะ สิบ่เก้าห้าบ่น้าแดง
จักแต่ว่า
น้าแดงเป็นห้า
จัก บ่เคยฝัน
แต่ว่าสิบสี่นี่คือมักคักเลยตัวนี้
สิบสี่ ผมเอาอยู่ดอก
สิบสี่
อืม
อืม
สิบสี่นี่มักคักเลย
ผมย้านผมย้านมันเพี้ยน
มันเอ้ามันจะเพี้ยนแบบไหนครับน้าแดงครับ
คือว่า ผม พยายาม อยู่เทิงภู เก็บดอกไม้ขึ้นบูชาขอ เพิ่น เอ๊ะอาจจะว่าหนีดอก
ตัวไหนครับ
มันจะสิขึ้นสิลง
อ๋อสิบสามสิบสี่สิบห้าอย่างนี้เหรอครับ
ครับมันสิซิงกันอยู่จั่งซี้ล่ะนะแดงว่า
โอ้
สิบห้านำบ่น้าแดง
ขึ้นลงสิบสามสิบสี่สิบห้า
ส่วนมากมันสิ
อืม
มันหลุด
ออกขึ้นลงนะน้าแดงเนาะ
ครับ
เป๊ะๆเลยเนาะ
เพราะว่าน้าแดงว่าอั่น น้าแดงตีเลขบ่เป็น ว่าน้าแดงปึก
แต่ว่าเพิ่นบอกแม่นปานยังเนาะ
อืม
ได้กบบ่เขาฝันว่าเขาเอากบไปให้บ่
ประกบ บอกว่าให้อัน
อืม
อัน ยาก็เลยไปว่าเอ้า มันไปลงหยังน้ำสาหันปิงกัดขามึงนั่น
เออ
เราเคลียร์ออกเราผ่อนเอากบมาใส่
อืม
ครับ
เอากบมาใส่
ปิง ปิงเพิ่นเคลียร์ออกให้หลาน
อืม
นี่ซานั่นนี่
อ๋อ
ปิงก็เป็นแปดแล้วเนาะ
ครับ
เราเคลียร์ออก
เคลียร์ออก
ในฝันเราอะนะ ปิงเกาะขาหน้าแดง
ครับนี่โอเค
ครับแล้วแล้วใครมาเขี่ยให้ครับ
ย่าง
โอ้ยาภูมิเนี่ยแหละครับ
ว่า เพิ่นเอากบมาให้หลาน
อืม ครับ
อืม
เคลียร์ปิงออกนะ
อ๋อ
น้าแดงตีเป็นตัวใด
กัก ผมจำ
กบก็เป็นเก้าเนาะ
ตามความฝัน
ปิงนี่ตีบ่
แต่เพิ่นเคลียร์ออก
เพิ่นเคลียร์ออก สิบ่แปดเก้าห้าบ่
เพิ่นเคลียร์ออก
เลขมันสิออกติเคลียร์ออก
เพิ่นเคลียร์ออกแหม เพิ่นเอาไม้เคลียร์
อืม
อืม
ด่าท่านปิงเด้อ เอากบไปแท่นปิงแล้วครับ
เอากบไปแทนปิง
เอากบมาแทนปิง
เอากบมาแทงปิง
โอ้ กบกับเก้า
เก้าหั้นแหล้วใส่ขาสิบ่เก้าสองบ่น้าแดง
เอากบมันมีสี่ขา
เก้าสี่
เก้าสี่บ่
จัก ว่าว่าน่าแดงบ่จัก
อืม
เคยตีตาแดงตีเป็นตัวใดตามเคยตี
เพราะว่าอยู่เทิงภูหน้าแดง บ่ได้ตีแบบนี้
ตีแบบไหนครับน้าแดงครับ
อยู่เทิงภู คือว่าเพิ่นบอกตรงๆเลยนะ
อ๋อ
<coughs> บอกตรงๆ
ถ้าถ้าอยู่เทิงภูนี่เขาบอกเป็นตัวตรงๆเลย
บอกตรงๆนะ
อืม
ไม่ไม่ได้เป็นปริศนาเนาะ
ไม่บ่เป็นปริศนา
อันนี้เป็นปริศนาก็เลยงงเลยใช่ไหมครับ
งงเลยนะแดงงง
อืม
จักเฮ็ดจั่งใดซั้น
อืม
น้าแดงว่าสิเป็น
เก้าสี่แล
เก้าสอ้งบ่
ว กบสี่ขาเนาะน้าแดงเนาะ
กบต้องมีสี่
เก้าสี่บ่
อืม
กบมันสี่ขาอยู่แล้ว
กบมันสี่ขาไม่เก้าสี่แหละครับน้าแดงครับ
หกสี่หกสี่
แต่ว่าคัน คันนั้น คันพุ่ม ผู้ย่าว่าคันงูไปนี่
ครับ ครับ
แน่นอนเลย งูต้องมีเกล็ด
โอ้ถ้าเกิดเห็นงูนี่คือเจ็ดใช่ไหมครับ
อืมนี่ฝันเห็นกบ
บ่คันเพิ่น มันเป็นกบบ่
ครับกบก็เก้าแหละครับน้าแดง
อืม
เอาขามันมีซีนเด้
ครับเป็นเก้าสี่ เออใช่เนาะ
<laughs>
เอากบมีแต่ขา
กบกี่ตัวกบกี่ตัวครับ
กบตัวเดียว
กบตัวเดียว
อืม อุ้ย สี่ขา
จ้ำยันสิบสี่นี่เสียวเสียวเลย
อื
มาคักเลยนะสิบสี่นะไม่เปลี่ยนแปลงเนาะ
ม
สิบสี่
ยกเบิ่งดูน้าแดง
โอ
แต่ว่ามั้นได้ลดขึ้นลดลงโอ้ยข้าวดังขึ้นยังนี่
อืม
ดังปะ
ดังขนาดเลยนี่ตกหัดลงงานหัด
อืม
โอ้น้าแดงนี่ดังคักเลยเนาะ
คุม
หันมาทางพี่น้าแดง
เดี๋ยวเอาน้ำโคก
โอ้ยจนอยาก
อืมวางไว้
วางไว้ก่อน
อายเว้ย
ก่อนอืม
ไม่ต้องอายหรอก
ฝันแม่นเนาะ
<laughs> คนฝันแม่นเนาะ
โอ้ เขาซาเบิดโรงงานเลยติน้าแดง
อืมบุญภูนะครับ
สมัยแต่กี้บอกถูกจนได้ย้ายลงภู
เขาไล่หนีเลย
เขาไล่หนี้เลย
บ่หนีเขายิ่งถิ่มนะเจ้ามือ
<laughs> เป็น แนวทางนะครับเนาะเป็นแนวทางนะครับ
ค่ะเป็นแนวทางถือไว้เด้อ
ช่วงปีใหม่นะครับผม
ตีซอยกันเนาะ ว่าสิเป็นตัวใดจับจับนิ่งๆนะน้าแดง้จับอีกจับอีกหันมาอีก
ปีใหม่นี่โอ
ขอถ่ายรูปหน่อยค่ะ เอาแคปไว้ถ่ายไว้ก่อน ของขวัญปีใหม่เนาะค่ะเนาะ
ครับผม
เก้าสี่หกสี่กับหนึ่งสี่เนาะ ขึ้นลงกับสิบสามสิบห้า
มันจะ มันจะเต้นความหัวเฮากลับไปกลับมาอยู่นี่
อืม จักสิมาตัวใดเนาะน้าแดงเนาะ
เลขวันนี้จังนี้เลย
แม่นบ่
แม่นครับ
อันนี้เป็นแนวทางใช้วิจารณญาณในการรับชม โชคดีปีใหม่เนาะน้าแดงเนาะ <laughs> หยุดงานพอดีเด้อพ่อเนาะจ้ามื้อนี้ แต่เก่ากับน้าแดงเป็นผู้ซื้อก็ขอเลข มื้อนั้นได้สิบสี่ตัวเดียวบ่จ้า
ได้สิบสี่
ค่ะ อ่า ขอบคุณน้าแดงมากๆค่ะ
เดี๋ยวนี้ดัง